สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็จะมาแจ้งข่าวราคายางพารา ประจำวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ราคายางพาราวันนี้นั้นต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองครับ มีบางชนิดเท่านั้นที่ยังทรงตัวได้ ชนิดอื่นๆนั้นปรับลดลงแทบทุกจะชนิดยางนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ต้องทำใจมีมาจาก เจ็ด สาเหตุนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารนั่นเองครับ ก็มาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ หก ห้าสิบหกบาทสามสิบสตางค์นะครับ วันนี้ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาท ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ปรับลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ปรับลดลง เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ ปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทสิบสี่ สตางค์ ปรับลดลง ยี่สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทสิบสี่ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบบาทยี่สิบสอง สตางค์ ปรับลดลง สามสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทสอง สตางค์ ปรับลดลง สามสิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทสอง สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทสิบห้า สตางค์ ปรับลดลง สามสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสิบห้า สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีการซื้อขายที่ราคาไม่เท่ากันก็คือจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละภาคในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และเราก็จะพาไปดูที่ ตารางของราคาตลาดกลาง EUDR และก็ตามด้วยราคายางของตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มยางชนิดไหนและก็ตลาดไหนมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามตารางแนวนอนของโทรศัพท์ได้เลยจะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ